สวัสดีครับ ผมนายกัสมะกำเนิดนกครับ
ผมนายตะวันกิจจารุรักษ์ครับ
วันนี้นะครับพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องภูเขาไฟครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ 1. ด่างทับทิมครับ 2. น้ำส้มสายชูครับ 3. ครับผงฟู 4. ครับกลีเซอรอล 5. บีกเกอร์ 6. ขวดลูกชมพู่ 7. ถ้วยกรองสาร 8. หลอดหยดสาร 9. ช้อนตักสารครับ และ 10. ถุงมือครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยครับ
ครับการทดลองการเกิดฟองนะครับ เราจะใช้ผงฟูที่อยู่ในขวดชมพู่นะครับ ปริมาณของมันก็คือปริมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ และจะนำมาใส่กับน้ำส้มสายชูปริมาณ 150 มิลลิลิตรครับ จากนั้นรอผลการเกิดลูกฟองครับ ครับต่อไปเป็นการเกิดไฟนะครับ เราใช้ด่างทับทิมปริมาณ 3 ช้อนตวงสารนะครับ และหยดสารกลีเซอรอลประมาณ 10-12 หยดครับ จากนั้นเราดูผลครับ
จากการทดลองนะครับ พบว่าการเกิดไฟนะครับ เกิดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันของหมากทับทิมผสมกับกลีเซอรอลครับทำให้เกิดประกายไฟครับ เหมือนการจุดไม้ขีดครับ ส่วนการเกิดฟองนะครับ เกิดจากปฏิกิริยาของ น้ำส้มสายชูบวกกับ ผงฟูครับทำให้เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ซึ่งน้ำส้มสายชูนะครับ จะดันผงฟูให้เกิดฟองครับ วันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ